7 8 เฮ้ยติ้ง เอ้ย one two three four five six เอ้ย ย่านลูกโป่งตัวพี่น้อง โอเค one two three four five เอ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วตามให้หน่อย one two three เอ้ย one two three four five one two three four five โอ้ย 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 ไหนอ๋อ จะกินเหรอคะ จะกินหรืออะไรโอ้เข้าไปไหนปันถือว่าแตกทีเนาะเนาะแตกป่งซะเนาะเนาะ ป้าบุตรบอกว่าขึ้นฮอดอีกแล้วเมื่อคืนนี้ป้าบุตรเห็นอยู่หน้าเวทีนะคะเมื่อคืนนี้ไม่ได้นั้นเพราะว่า พอขึ้นเสร็จก็กลับเลยนะคะเมื่อคืนพาเด็กๆมานอนนะคะโอ้ยเด้อกลัวกลัว กลัวกลัว โอ้มันมีลวดไหมนะมันจะแทงไหมนั่นอ่ะ ไปแล้วเหรอ อึ๊บให้ตาไปเก็บให้เหมือนเดิม ขึ้นไปนะ ขึ้นไปนะลูกนะ เจ็บอะไรอะลูก เจ็บอะไรไหนยายดูสิหนูเจ็บอะไร ไหนหนูเจ็บอะไรหนูเจ็บมากไหม อุ้ย
แม่จ๋า
แม่จ๋าเหรอข้างบน
จ้า
นึกว่าแม่จ๋า
ดู
ไม่ใช่แม่จ๋ายายบี
อย่าขึ้นมานะยายถูบ้านค่ะอยู่
ยายบีอยู่ข้างบน
ดูบ้านเธอ
จ้า
เออถูบ้านนะ one two three
บาเป็นผู้พี่
one two three ก่อน
มาดูที่
one two three ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ขึ้นไม่ขึ้นลงไปค่ะ
ที่มันถู
ลงไปลงไปไม่ต้อง one two three อะไรทั้งนั้น
ลงไปค่ะยายจะถูบ้านค่ะ
ขึ้นไปลงไปเลยค่ะ
ต้องมาตามไปเก็บรถ
โอ้ยระวังมือ ตาไปเก็บรถตาเอารถมาเก็บ ฝนตกแรงมาก
ฝนตกสิ
เมื่อเช้า
ถอยแม่ยายแตนเจ้า
ถอยยังได้ลุกออกเลยแล้ว ฮึดอุ้ย จึงจึงแล้วก็ตุ๊จึง ปิ้งโอ้โอ้ ถือหัว ถือหัว
ไม่เห็นได้ถือว่าพี่สายหลังจ้ะ ไม่ได้เจตนานะคะ
ชุดขาวใครคะคนว่า ชุดขาวใครคะ ชุดเสื้อสีฟ้านี่ใครคะดูดีๆนะคะ ดูดีๆนะคะ ดูดีๆนะคะ น้ำหนักหนูจะ ขึ้นไป13 โลแล้วนะคะ ปาจูตี้วันทูที
ไป 1 2 3 1 2 3 4 5
โอ้ยคิดถึงแม่เลยนะคนคิดถึงแม่เลยนะ
ไปลูกไปไปเข้าไป เข้าไป
อะไรล่ะลูก
มึงแยกแยกหมูมึงแยก
อ๋อพลอยนั่งเหรอ พลอยนั่งอยู่ตรงไหนเมื่อกี้นี่อ๋อยายนั่งอ๋อเปียกไหมล่ะลูกเปียกไหมหนูอย่าไปลูบดิดิดูยายดูสิอุ้ยมันเปียกมันเปียกไม่เอาไม่เอาค่ะเปียกมากเลยอุ้ยนั่งไม่ได้โอ้ยมันเปียกยายบียายบียายบีถูอยู่เพิ่งถูเสร็จ โอ้ยไม่ฟังหรอก เอาเรียกแม่จ๋าหน่อยสิแม่จ๋าอยู่ไหม แม่จ๋า
แม่จ๋า
แม่
เปียกเปียก
อย่าลงมานะ แม่จ๋าอย่าลงมานะ
ไม่รู้นะ
ระวังนะลื่นนะ ลื่นนะแม่นะพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าลงมานะลื่นนะ
รู้เนาะ
ลื่นนะ
คุณคงเปียกอ่ะ
โอ้ ปงแตกปุ๊กเลย one two อย่าขึ้นไปนะลูกมันตกนะ ระวังตกนะ ระวังตกนะ โอ้พอเหรอโอ้ เอานางฟ้านางฟ้าเสกโอมเพียง นางฟ้าเสกหน่อยโอมเพียงฝนตกค่ะตก